สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม วันนี้ขออนุญาตที่จะพาเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ชื่นชอบ เชื่อมั่นนะครับในการล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับมาแลกเปลี่ยน กันอีกสักหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ ผมก็จะพูดถึงการ ย้าย จุดตั้งล่อ ผึ้งโพรงป่านะครับ ซึ่งเดิมนั้นนะครับผมก็จะ ตั้งไว้ เบื้องหน้านี้นะฮะ ก็ห่างจาก จุดที่ กล่องผึ้งปรากฏ มาสักประมาณ สามสิบเมตรได้ครับเมื่อเดิมผมตั้งไว้ตรงนี้นะฮะก็ เป็นจุดที่ ด้านหลังนะครับพิงกับ ผนังของ ดินนะครับที่ดินที่เขาขุดต่ำลงมานะครับ ด้านข้างก็จะ เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นใหญ่เลยทีเดียว นะครับ ด้านหน้า ก็เป็นถนนหลวงฮะถนนที่ ผ่านเข้าสู่หมู่บ้านนะครับระยะห่างก็ประมาณ ยี่สิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับก็ตั้งไว้ตรงนี้ฮะ ก็คิดว่าทำเลโอเคแล้วครับแต่ว่า ผ่านไปสักเดือนกว่าๆครับปรากฏว่า <laughs> ไม่อิไม่อ้อฮะ <laughs> ก็เลยวันนี้นะครับไปดู กล่องหนึ่งที่เราย้ายนะครับ ปรากฏว่ามีผึ้งโพรงป่า เข้ามา อยู่ในกล่องผึ้งของเรานะครับเป็นกล่องที่เจ็ด ก็เลยเอ๊ะ ย้ายอีกสักกล่องหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็จะไปย้ายอีกหนึ่งกล่องนะครับในบริเวณใกล้เคียงกันครับ ก็ย้ายมาครับ จุดนี้นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นผนัง อของที่ดินครับ เป็นที่ดินที่เขาขุด นะครับให้ต่ำลงแล้วก็ ที่ถัดไปก็จะเป็นที่ดินของอีกเจ้าหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเจ้านี้ฮะ ตรงนี้ถามว่าทำไมผมเลือกจุดนี้ครับ หลังทึบ นี่เลยฮะ หลังทึบ นะครับหลังทึบครับ หน้าโล่ง หน้าโล่งอ่าอย่างนี้ฮะ นี่ หน้าโล่งครับแล้วก็มีคูน้ำนะครับที่เจ้าของที่เขา ขุดให้กับ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เป็นเทคนิควิธีคิดของเขานะครับส่วนด้านข้าง ฝั่งนี้นะฮะก็จะ มีร่มของกล้วยน้ำว้าครับรวมไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะครับบังอยู่ ดวงอาทิตย์ก็จะ ขึ้นทางนี้ฮะแล้วก็ เคลื่อนตัวมาทางนี้ฮะแล้วก็มาตก ฝั่งนี้ นะครับดังนั้น จุดที่เราตั้งกล่องล่อผึ้งนะครับก็จะ ร่มทั้งวันครับ ร่มทั้งวันเลยครับไม่มีแดดส่องเข้ามาครับอาจจะมีนิดหน่อย นะครับ ด้านหลังก็ชัดฮะ มีกำแพงของ ต้นไม้กำแพงของเถาวัลย์ที่กั้นระหว่าง แดนของที่ดินของสองเจ้านะครับแล้วก็ด้านหน้าก็ เป็นแหล่งน้ำ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ ผมเชื่อว่านะครับ เป็น จุดที่ น่าจะเป็นที่สนใจนะครับของน้องผึ้ง ที่แยกรังนะครับ เราไม่แน่ใจครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น มี น้องผึ้งนะครับมาสำรวจกล่องนี้หรือไม่อย่างไรครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็ได้ยิน คนที่สนใจครับ เป็นไม้ชุดเดียวกัน ของการทำกล่องชุดนี้บอกว่าที่เขาตั้งล่อไว้เนี่ย มีผึ้งเข้ามา เข้าแล้วหนึ่งกล่องนั่นแสดงว่าการทำกล่องของเราครับหมายถึงการแต่งกล่องการทำกล่องรูปแบบของกล่องการอบการ รม นะครับหรือว่าการขีดไข่ผึ้ง ผ่านแล้ว แต่ว่าอาจจะ ยังไม่เหมาะสมในเรื่องของพื้นที่จุดที่ตั้ง ไม่แน่ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีน้องผึ้งนะครับ มาสำรวจแล้วแต่ เขาเองยังไม่ตัดสินใจเลือก นะครับอาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามครับ อันนั้นเราไม่รู้ได้นะฮะก็เลยย้ายจุดมาตรงนี้นะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบครับ ท่านที่ติดตามก็ ติดตามนะครับว่าวัน นี้ผมย้ายจุดมาห่างจากจุดเดิมมาประมาณสัก สามสิบกว่าเมตรนะครับว่าจะมีผึ้งโพรงเข้ามาจับจองอยู่ในกล่องล่อของเรา หรือไม่อย่างไรครับก็ติดตามครับ คนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนครับคนและผึ้ง รักโลกครับ